เชือกนี้ จะผูกเราสามคนไว้ ให้อยู่ด้วยกันตลอดไปป๊าป๊าเคยบอกอิงไว้ เรากลับไปอยู่ด้วยกันเถอะนะคะป๊าป๊า
อิงครับ อุบัติเหตุมันทำให้เชือกของป๊าป๊าขาด แล้วพอเชือกของป๊าป๊าขาด มันก็ทำให้ความทรงจำของป๊าป๊าที่มีต่อมัมมี่กับอิงหายไป ป๊าป๊าขอโทษนะครับ
งั้นอิงจะผูกให้ป๊าป๊าใหม่เองนะครับ ความจำป๊าป๊าจะได้กลับมา
อิงครับ ต่อให้อิงจะผูกให้ป๊าป๊าใหม่สักกี่ครั้ง ความทรงจำของป๊าป๊าก็ไม่เหมือนเดิม แล้วพอมันไม่เหมือนเดิมเนี่ย มันก็ทำให้ความรู้สึกที่ป๊าป๊ามีต่อมี มันเปลี่ยนไป แต่ถึงแม้ว่า อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไป ถึงแม้ว่าเราจะต้องแยกกันอยู่ แต่ป๊าก็อยากให้อิงรู้ไว้นะครับว่า ความรักที่ป๊าป๊ามีต่ออิงมันจะไม่เปลี่ยนเลย อิงจะเป็นลูกที่ป๊าป๊ารักที่สุด
ป๊าป๊าพูดแบบนี้ แปลว่าป๊าป๊าจะไม่กลับอังกฤษกับอิงกับมามีหรอครับ
ใช่ครับอิง
ทำไมล่ะครับ หรือเพราะอิงงอแงป๊าป๊าเลยไม่อยากกลับด้วย
มันไม่ใช่ความผิดอิงเลยครับ ไม่ใช่ความผิดของอิงเลย เรื่องนี้มันเป็นปัญหาของป๊าป๊ากับมัมมี่สองคนครับ มาเลยกลับไปด้วยไม่ได้
ไม่เอา อิงอยากให้ป๊าป๊ากลับไปด้วยกัน อิงสัญญาว่าจะไม่ดื้อ ป๊าป๊ากลับไปอังกฤษด้วยกันนะ มามีช่วยพูดกับป๊าป๊าหน่อยเร็ว